เพราะว่ามันหิ้วกับผนังตึกยกแขนข้างเดียวได้อยู่แล้วว่าจุด choke point สร้างความปลอดภัยกลับบ้าน และที่สำคัญคือผ่านภูมิประเทศมันไม่แตก
จับหักกำลังเตรียมอุปกรณ์กันอยู่นะครับ
มันยิ่งใกล้ยิ่งสุดนะ
ส่วนครับร่วมมือกันนะครับที่อยู่ในพื้นที่
เราทำได้เนาะคือ นะครับใช่มันจะมีอาการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะครับฝากน้อง